เฮาล้างเรียบร้อยแล้ว เห็ดเฮาล้างเรียบร้อยแล้ว สวยมากวันนี้เห็ดสวยมาก นี่เฮาก็ตู้เย็นเฮาเต็มเนาะจ้าบัดนี้เฮาก็ตากเนาะ ตากเพื่อเป็นการถนอมอาหารเพื่อนบ่มีหม้องใส่แหมมันหลายเห็ดหลายปีนี่เฮาก็ตากเลย นี่แหละใส่ถาดตากเลยประมาณนั้นเรียงเรียงเรียงเลย ดอกงามๆทำการหั่นเฮาก็ล้างเห็ดเรียบร้อยแล้วเฮาก็หั่นใส่ถาด อันนี้เฮาได้สิห้าถาดเนาะจ้ะห้าถาดวางๆแล้วก็เฮาก็ปิดฝาเลยที่นอร์เวย์แดดบ่ค่อยมีเนาะจ้ะเฮาก็ตากแดดบ่ได้เฮาก็ใช้เครื่องอบเลยเฮาจะได้ใช้เครื่องอบอบอาหารก็ได้หรือว่าอันนี้มันเป็นเครื่องอบที่ว่าเครื่องตากลมจ้ะลมร้อนเนาะของอันตากเห็ดตากผลไม้ตากหยังมื้อนี้เฮาสิตากเห็ดจ้ะเครื่องเลยเอาเอาจากประมาณห้าสิบห้าสิบองศาหกถึงสิบชั่วโมงเห็ดเดี๋ยวมาเบิ่งกันจ้ะว่าเป็นจั่งใดเนาะ มาใส่ถุงเลย ลูกไส้ซอยใส่ถุง นี่จ้ะเห็ดเห็ดหาถาด เห็ดหาถาดเท่าตากเรียบร้อยได้ประมาณนี้แหละจ้ะบ่ถึงขีดที่คิดว่า คิดว่าประมาณขีดหนึ่งขีด เห็ดหลายๆได้ซ้ำนี้เราจะตากแล้วเราก็ เก็บใส่ถุงไว้ เดี๋ยวนี้ถุงนี้เสียเมื่อบานแล้วจ้ะถุงนี้จะเอากลับเมืองไทยแล้วจะไปฝากญาติพี่น้องเห็ด เห็ดหาถาดแล้วจะเห็ดหาถาดได้ประมาณถุงหนึ่งได้ประมาณขีดหนึ่งเดี๋ยวจ้ะ เห็ดผึ้งหวาน
Oppi en pose.
อืมได้คิดว่าได้ถุงเดียวจ้ะเพราะว่า มัน มันแห้งเราเหลือนิดเดียวเนาะ ได้ดอกถุงเลย ได้นี่แหละจ้ะประมาณขีดหนึ่งคิดว่าเดี๋ยวเราจะมาแพ็กกันเลยจ้ะอ๋อ ดูเสีย โอเค สูญญากาศเลยจ้ะ Du skal til på det, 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 det. Vakuum. ตายแล้วจ้ะ อืม ฮ่าสิระ เอลิตเนี่ย เมืองพ่อแม่พี่น้องนี่ นี่จ้าหลังจากที่เฮาห่อเรียบร้อยมันก็ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะนี่ <laughs> ได้แค่นี้ละจ้ะนี่คือเห็ดผึ้งหวานตากแห้งเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวมาเฮ็ดเห็ดเอ็นมันปูตากแห้งกันจ้ะว่าเฮาสิได้หลายปานใดอีก มุมนี้อาจจะแดดส่องนั่นเด้อจ้ะอันนี้เห็ดเป็นมันปูเด้อจ้ะเห็ดมันปูเห็ดมันปูสองตะกร้าแล้วจะได้แหกตากได้ซ้ำนี่ละจ้ะเดี๋ยวมาเฮาแพ็กกันจ้ะแพ็กสูญญากาศกันเนาะ
Nå sånn.
Ja. นะจัดการ กดเลย ให้เหลือนิดเดียวนะคะเอาลมออกให้หมดเลยสูญญากาศนะคะ เรียบร้อยอันนี้คือเห็ดเห็ดแบบสดนะคะก็คือล้างแล้วก็ลวกเสร็จแล้วก็น็อกน้ำเย็นแล้วก็ทำให้ สะเด็ดน้ำแล้วก็มาแพ็คนะคะสูญญากาศแช่ช่องฟิตไว้ค่ะอันนี้อันนี้จะรักษารสชาติได้ดีมากเหมือนเห็ดสดๆที่เรา เราเก็บมาใหม่ๆเลยค่ะแบบนี้นี่นะคะแบบนี้ นี่คือการถนอมอาหารนะคะเก็บเห็ดแล้วเราเอาไปไว้ไหนนะคะอันนี้คือคำตอบแล้วนะคะเห็ดเห็ดเราไว้ตากแล้วก็มาทำเป็น แช่แข็งไว้นะคะเก็บไว้กินหน้าหนาวแล้วก็ไปฝากบ้านที่เมืองไทยนะคะ นี่ค่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย